ท่าเรือแหลมฉบังตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา และอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักของไทยในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อมาได้มีการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าทางทะเล ทำให้ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้าได้ปีละ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้าน ที อี ยู และรองรับการนำเข้าส่งออกรถยนต์ได้ปีละ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น คัน แต่ด้วยการเติบโตของภาคการส่งออก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ทำให้ปัจจุบันนี้ ท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าเรือถึง แปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี และกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ ล้าน ที อี ยู ต่อปี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการค้าของประเทศ
เราได้พยากรณ์การเจริญเติบโตเนี่ยก็พบว่าอีกภายใน สี่ถึงห้า ปีเนี่ยมันจะทะลุ ในขีดความสามารถที่เรามีอยู่ เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์แออัดหรือก็เกิดเหตุการณ์ที่ไปเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย และท่าเรือเนี่ยนะครับเวลาสร้างเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เร็วที่สุดเลยเนี่ยคือ สี่ ปี ดังนั้นเราจำเป็นต้องสร้างณเวลานี้ครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยจึงเดินหน้าโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม เพื่อรองรับปริมาณการขนส่งสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขยายขีดความสามารถ ยกระดับการขนส่งสินค้าทางทะเลของไทย ให้ก้าวสู่การเป็นท่าเรือหลักของภูมิภาค สอดรับกับแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคอินโดจีนและเป็นจุดเชื่อมโยงไปสู่จีนและอินเดีย ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งและกระจายสินค้าที่สำคัญของภูมิภาค
อี อี ซี เนี่ยเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ พยายามพัฒนาพื้นที่นี้นะครับ เพราะมีเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงทีเดียวนะครับ การลงทุนจะเกิดขึ้นเยอะมาก และความเชื่อมโยงของของพื้นที่เนี่ยมันจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยเยอะเป็นทวีคูณ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้มีพื้นที่ในการรองรับตู้สินค้าเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราเซตไว้สำหรับแหลมสามเนี่ยนะครับ ให้มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก เจ็ด ล้าน ที อี ยู รวมจาก สิบเอ็ด ล้านในช่วงแรกก็จะเป็น สิบแปด ล้าน ที อี ยู นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะรองรับการเจริญเติบโตไปอีกได้อีกประมาณ สิบ กว่าปี คือตอนนี้เรามีขีดความสามารถของรถไฟนะครับอยู่ในแหลมหนึ่งแหลมสองเนี่ยอยู่เพียงแค่สองล้าน ที อี ยู นะครับ เราจะทำเราออกแบบในการที่จะให้มีทางรางขึ้นไปอีกสี่ล้าน ที อี ยู ในแหลมสามนะครับ ในส่วนของทางทางน้ำเนี่ยนะครับ เราก็ จะสร้างท่าเรือ ที่ใช้ขนส่งภายในประเทศนะครับ หรือพยายามปรับฟังก์ชันให้กลายเป็นท่าเรือระหว่างประเทศได้ในในโครงสร้างเดียวกันนะครับจะมีขีดความสามารถทางนี้อีกหนึ่งล้าน ที อี ยู นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้ ภาคการขนส่งทางรางเนี่ยจะถูกแชร์ไปประมาณหนึ่งในสามทางน้ำเนี่ยก็จะขึ้นมาจากประมาณของเดิมที่ประมาณอยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาใกล้ๆระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสัดส่วนที่ทางถนนเนี่ยลดลงส่วนใดนะครับที่จะเป็นอุโมงค์ได้เราก็เป็นอุโมงค์ส่วนใดที่เป็น ทางข้ามได้เราก็เป็นทางข้ามยูเทิร์นเราจะใช้ยูเทิร์นเกือกม้าทั้งหมดการเข้าเลี้ยวเข้ามุมต่างๆนะครับเราจะใช้เป็นถนนวงแหวนนะครับเพื่อให้การจราจรเนี่ยไม่ให้รถเขาจอดสะดุดภาคประชาชนก็จะได้ สบายใจขึ้นภาคการท่องเที่ยวก็ที่จะในพื้นที่ก็จะบูมได้ด้วยนะครับ
ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามจะแบ่งออกเป็นสองพื้นที่ คือพื้นที่ท่าเรือและพื้นที่หลังท่า โดยพื้นที่ท่าเรือจะประกอบไปด้วยท่าเรือสี่ประเภทได้แก่ ท่าเทียบเรือตู้สินค้า E และ F ท่าเรือขนส่งรถยนต์ อี ศูนย์ ท่าเทียบเรือชายฝั่ง ท่าเรือบริการ ส่วนพื้นที่หลังท่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับท่าเรือและอยู่ด้านหลังท่าเรือซึ่งจะถูกใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่นพื้นที่กองตู้สินค้า พื้นที่จอดรถบริเวณท่าเรือขนส่งรถยนต์ พื้นที่ตั้งอาคารสำนักงาน พื้นที่สำหรับระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น ถนน ทางรถไฟ เป็นต้น เมื่อการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามแล้วเสร็จ จะส่งผลให้ท่าเรือแห่งนี้มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้าได้มากขึ้นจาก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้าน ที อี ยู ต่อปี เป็น สิบแปดจุดหนึ่ง ล้าน ที อี ยู ต่อปี สามารถรองรับการขนส่งรถยนต์ได้จาก สอง ล้านคันต่อปี เพิ่มเป็น สาม ล้านคันต่อปี เพิ่มสัดส่วนการขนส่งทางรางเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังมีเทคโนโลยีการจัดการตู้สินค้าอัตโนมัติและทันสมัย ควบคู่กับการดูแลรักษาสภาพแวดล้อม หรือท่าเรือสีเขียวในเวลาเดียวกัน
เรามองเห็นว่าเมื่อตู้เยอะขึ้นนะครับเราก็ จำเป็นที่จะต้องใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยเราจะใช้เป็นเซมายนะครับ เซมายนี่ก็มันครึ่งครึ่งหรือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นระบบ ที่ไม่ใช้คนนะครับทีนี้มาดูว่าเรื่องธรรมชาติบ้างนะครับ เรามีพื้นที่อยู่ใน พื้นที่ทางด้านติดเขาแหลมฉบังนะครับเราก็กันพื้นที่ให้เป็นเขาเรียกว่า ป่าชายเลนอนุรักษ์นะครับทำสะพานไม้ให้เดินรอบเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับทางทางในพื้นที่นะครับอีกส่วนหนึ่งครับ ก็จะเป็นเรื่องของสีเขียวที่เป็นพวกคาร์บอนเครดิตต่างๆถ้าหากว่าเราใช้เครื่องมือที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะครับมันก็จะก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เกิดปัญหาเรือนกระจกต่างๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะครับไอ้สิ่งพวกนี้มันจะลดน้อยลงไปในแหลมสามนี่ชัดเจนมากนะครับเครื่องมือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่เป็นไฟฟ้าทั้งหมด
โดยการดำเนินโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม การท่าเรือแห่งประเทศไทยโดยท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมกับคณะกรรมการไตรภาคีที่ประกอบด้วยภาคประชาชนในรัศมี ห้า กิโลเมตรรอบท่าเรือแหลมฉบังและผู้ทรงคุณวุฒิได้ประสานความร่วมมือรับฟังความต้องการจากประชาชนในพื้นที่อย่างจริงใจพร้อมปรับแนวทางการพัฒนาให้สอดรับกับความต้องการของคนในพื้นที่และเป็นมิตรกับชุมชนทั้งในด้านการดูแลสังคม การศึกษา การสร้างอาชีพ และวิถีชีวิตของคนในพื้นที่
เราก็เชิญท่านประธานชุมชนแล้วก็เชิญภาคประชาชนนะครับเข้ามาร่วมเป็นไตรภาคีด้วยกันเขาอยากได้อะไรเขามาบอกแล้วเราก็สั่งแล้วเราก็ทำให้นะครับ โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดจากแนวคิดที่มาร่วมกันเกือบทั้งหมดนะครับเว้นเสียแต่ว่าเป็นโครงการที่มาเป็นนโยบายของภาครัฐเราก็จะมาแจ้งเรียนให้ให้ภาคประชาชนทราบว่าอันนี้มันมันจำเป็นต้องทำนะอะไรเงี้ยก็ให้ก็จะเข้าใจตรงกันนะครับคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต้องเข้าไปอยู่ในใจเขา แล้วเราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็เอาสิ่งที่เขาต้องการนั่นแหละมา ทำให้เป็นจริง มันมันได้ใจ มันเป็นความเขาเรียกอะไรอะ สุขใจที่ได้ทำนะครับสิ่งที่เราคิดเราไม่ได้คิดคนเดียวเราคิดมาจากภาคประชาชนและเราก็ทำจริง ของทุกอย่างที่ที่ที่พูดไว้เนี่ยจะถูกปรากฏอยู่ในรายงาน อี เอช ไอ เอ ทั้งหมด ใครก็ตามที่มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารก็ต้อง ต้องทำหน้าที่ตามนี้นะครับแล้วผมก็คิดว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ มันจะ สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับทางภาคประชาชนทีเดียวนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราในส่วนผมใน ในฐานะประธานเนี่ยผู้นำชุมชนเนี่ยเรามองอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ย คือเราอยากอยู่ร่วมกันได้ คือทุกทุกคนอยู่ร่วมกันได้เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราอยากเห็นอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือในการพัฒนาพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องต้องยอมรับว่า เราหลีกเลี่ยงการ การไม่พัฒนาไม่ได้ แต่เมื่อเมื่อมันจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นในพื้นที่เราเนี่ย เอ่อเราทำอย่างไรคนที่เข้ามาในพื้นที่เราเนี่ย ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราถ้าเหลือให้ความสำคัญ ต่อชุมชน ค่อนข้างมาก ผมเป็นประธานมาประมาณห้าปีนะครับก็รู้สึกว่า ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันได้คือส่วนเดียวกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันไม่ว่าจะ ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราประสานงานมาเนี่ยเราก็จะได้ feedback กลับไปทันทีว่าเอ้ยวันนี้มันอะไรยังไงแบบไหนคือเหมือนเป็นการ แก้ปัญหาได้โดยทันท่วงทีอะไรเงี้ย
การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้ให้บริการโลจิสติกส์มีทางเลือกให้บริการที่หลากหลายและรวดเร็วมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของท่าเรือในการรองรับปริมาณสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกได้มากขึ้น ส่วนภาคการผลิตจะได้รับประโยชน์จากวงจรการขนส่งที่รวดเร็วและมีทางเลือกในการขนส่งที่มากขึ้น ขณะที่ภาคประชาชนก็จะได้รับประโยชน์จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ มีการสร้างงานสร้างอาชีพที่เพิ่มขึ้น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จะช่วยอำนวยความสะดวกและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความพยายามที่จะทำให้ทุกภาคส่วนก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมีความสุข มั่นคง และยั่งยืน
ภาคประชาชนมีความสุขนะครับ ทางภาครัฐเองภาคการขนส่งก็ดีมีความสุขเพิ่มเติมในเรื่องของแทนที่จะมาใช้ถนนกันเยอะๆก็มาทำเรื่องของรถไฟมาแทนนะครับก็มาทำเรื่องของทางน้ำมาแทนนะครับเรื่องของการลดเปอร์เซ็นต์คาร์บอนเครดิตก็ลดลงได้ทำบนพื้นฐานที่เราทำควบคู่กับภาคประชาชนนะครับโดยภายใต้แนวคิดที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของแหลมสามที่จะเดินต่อไปในอนาคตครับ
一玉たったのひゃくえん持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและชีวิตเกษตรกรไทยให้มั่นคงยั่งยืน ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน